สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่ไกลอีกครับสำหรับวันนี้เราจะพาพบกับสุนัขพันธุ์ผสมกัน ก็คือเจ้า Texas Heeler นั่นเอง สุนัขพันธุ์ผสม Texas Heeler นั้น เป็นสุนัขที่ทำงานกระตือรือร้นครับ แล้วก็มีความชาญฉลาดมากๆ สุนัขตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่าง Australian Shepherd และก็ Australian Cattle Dog ครับ ดังนั้นจึงเป็นคุณสมบัติที่ได้สืบทอดมาจากพ่อแม่ของเขา พวกเขานั้นเป็นที่รู้จักกันครับ ขนสีน้ำเงินที่โดดเด่น ได้รับการตั้งชื่อตามรัฐที่มีแนวโน้มว่าจะพบมากที่สุดครับ สายพันธุ์นี้ได้รับชื่อเล่นว่า Heeler ที่มาจาก Australian Cattle Dog สุนัขเหล่านี้มีความสุขที่สุดครับเมื่อได้ทำงาน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขานั้นถึงเก่งในเกมและก็กีฬาสุนัขครับ พวกเขายังเป็นเพื่อนที่ดีในครอบครัวที่ภักดี และอุทิศตนเพื่อเจ้าของครับ Texas Heeler นั้นจัดอยู่ในกลุ่ม Working Group มีความสูงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 17-22 นิ้วครับ น้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 25-50 ปอนด์ครับ และมีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 12-15 ปีนั่นเอง เราไปชมประวัติของเจ้าตัวนี้กันครับ Texas Heeler นั้นเป็นสุนัขดีไซเนอร์ที่ถูกสร้างขึ้นจากการผสม2สายพันธุ์แท้ ในเดือนพฤษภาคมปี 1970 ลูซี่ ไกเนสได้จดทะเบียน Texas Heeler กับ Animal Research Foundation และความนิยมของสายพันธุ์นี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ในฐานะสุนัขทำงานในฟาร์มปศุสัตว์ในเท็กซัสนั่นเอง แต่เรื่องราวต้นกำเนิดของสายพันธุ์นี้ยังคงมีความพิเศษอยู่บ้างครับ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์ดีไซเนอร์อื่นๆ เพื่อให้ทำความเข้าใจของ Texas Heeler อย่างแท้จริง คุณต้องดูลักษณะของทั้ง Australian Shepherd และก็ Australian Cattle Dog ครับ เนื่องจากไม่มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่แท้จริงของสุนัขสายพันธุ์เท็กซัส การสำรวจประวัติความเป็นมาของสายพันธุ์แท้พ่อแม่ สามารถช่วยทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้นครับ ในช่วงปี 1800 ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวออสเตรเลียในฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ ในเพาะพันธุ์ Australian Cattle Dog ให้เป็นสุนัขทำงานที่ทนทาน และสามารถเลี้ยงปศุสัตว์ได้ครับ พวกเขาต้องการสายพันธุ์ที่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่ท้าทายในออสเตรเลียที่เปลี่ยนแปลงบ่อยครับ สุนัขที่เคยนำเข้าจากอังกฤษก็ยังไม่สามารถทนทานชีวิตในฟาร์มปศุสัตว์ที่ท้าทายได้ครับ ชาวไร่ก็ได้เริ่มผสมสายพันธุ์สุนัขอังกฤษกับดิงโก้ สุนัขพื้นเมืองของออสเตรเลีย และสุนัขเหล่านี้ส่วนใหญ่จบลงด้วยขนสีน้ำเงินที่โดดเด่นครับ สุนัขเหล่านี้มักถูกเรียกว่า blue heeler เนื่องจากพันธุ์ที่มีขนสีฟ้าเป็นที่ต้องการอย่างมากครับ ในปี 1893 โรเบิร์ต คาเลสกี้เริ่มผสมสายพันธุ์สุนัข blue heeler และสุนัขเหล่านี้ได้รับการยอมรับให้เข้า American Kennel Club ในปี 1980 ครับ ส่วนเรื่องปัญหาสุขภาพทั่วไปนะครับ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วพวกเขานั้นจะเป็นสุนัขที่มีสุขภาพดี แต่ Texas Heeler นั้นสามารถเกิดการเจริญผิดปกติของสะโพกหรือว่าข้อศอกได้ครับ เป็นอาการทั่วไปที่มักจะเป็นในสุนัขขนาดใหญ่นั่นเอง และอีกปัญหาที่เรียกว่า distichiasis อาการไม่ปกตินี้เกิดขึ้นเมื่อขนตาหรือว่าขนตางอกขึ้นที่ด้านในของเปลือกตานั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Texas Heeler สุนัขลูกผสมระหว่าง Australian Shepherd แล้วก็ Australian Cattle Dog ครับ แต่ถ้าใครชอบสุนัขพันธุ์นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะครับผม แต่ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรหรือว่าสุนัขพันธุ์ไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกัน แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆในช่องเราครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ